สวัสดีครับสมาชิกเรียนลายมือทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรียนทางเน็ตทางไลน์เรียนโดยพบกันยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนการสอนของรุ่นที่ หนึ่งทับสองห้าห้าเก้า หรือรุ่นที่เจ็ดนะครับ
ครับก็มาต่อมาต่อช่วงที่สองก็คือ เรื่องของ ยังอยู่ในเรื่องของโครงสร้างของมืออยู่นะ นี่เราจะมาวัดมือกัน มือนี้วัดวัดไปทำไมคือคืออย่างนี้ในในส่วนของฝ่ามือเนี่ย เราเห็นแล้วตะกี้ด้านในทั้งหมดเราคุยกันภาพรวมๆกว้างๆทีนี้เรามาดูข้างหลังมือหน่อย คือ ตรงหลังมือก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องมีสาระสำคัญที่เกี่ยวข้องอยู่พอสมควร ก็คือเรื่องของความยาวของนิ้วมือกับฝ่ามือ ถ้าเรางุ้มมือลงนิดนึงเหมือนภาพนี้เราจะเห็นกระดูกปนๆอยู่ตรงนั้นนิดนึงนะ ห่อมือนิดนึงเนี่ยตรงนี้ ทีนี้เราเอาปากกาแต้มไว้ปากกา แดงๆนะควรใช้ปากกาแดงแต้มไปตรงกระดูกประมาณกึ่งกลางตรงตำแหน่งเนี้ยนะครับตรงตำแหน่งเนี้ย ในขณะเดียวกัน ตรงตำแหน่งข้อมือตรงเนี้ย มันจะมีบางคนมีเส้นพับอยู่ พอพอแหงนมือนิดนึงมันจะมีเส้น ให้เห็นอยู่ แต่คนเจ้าเนื้อหน่อยก็จะดูยากหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะให้เอาแนวเส้นตรงจากข้อปนๆเนี่ย ขีดเป็นเส้นตรงเข้ามา เราก็เอา mark ไว้ นะตรงตำแหน่งข้อมือเนี่ย พอ mark สองตำแหน่งแล้วนะหนึ่ง mark ตรงตำแหน่งนี้สอง mark ตรงตำแหน่งนี้ พอ mark เสร็จปุ๊บอ่ะเราก็เราก็ปล่อยปกติลองเอาไม้บรรทัดวัดดู วัดยังไงอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูภาพนี้จะได้จะได้ง่ายขึ้น ก็คือ ตะกี้เรามี mark สีแดงแล้วนะเราเรา mark ไว้แล้วว่าตรง ตรงตำแหน่ง จุด เรา mark ไว้แล้วนี่นะมันจะมีบางคนก็จะมีเส้นให้เห็นเลย วัดจากตรงตำแหน่งปลายนิ้วเลย ไม่เอาเล็บนะ บางคนเล็บยาวอยู่แต่เอาเฉพาะส่วนของเนื้อ มาถึงตรงตำแหน่งที่เรา mark สีแดง สมมติว่าเราวัดได้ประมาณสักคือส่วนใหญ่มือคนไทยอยู่ประมาณถ้ามือผู้หญิงอยู่ประมาณสักอ่าแปดถึงเก้าเซนตรงเนี้ย ถ้ามือผู้ชายสิบถึงสิบเอ็ดอยู่ประมาณนี้ เมื่อเทียบอ่าสมมุติว่าผมวัดมือผู้หญิงตรงนี้ได้เก้า พอมาวัดตรงนี้ได้แปด นี้ถือว่ากำลังดี นิ้วมือยาวกว่า ฝ่ามืออยู่ หนึ่งเซนถือว่ากำลังดีคืออย่างนี้นะ ส่วนของนิ้วเนี่ยเป็นเรื่องของความคิด การคิดการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องความคิดทั้งหมด เพราะว่าที่เราคุยกันที่เราเรียนกันมาก็คือว่าเล็บมือนิ้วมือ ลักษณะมือเนี่ยเป็นกลุ่มของความคิด แต่ทีนี้ว่า ความคิดที่ผมพูดถึงภาพรวมมันเป็นเป็นเป็นจริตมันเป็นอุปนิสัยมันเป็นภาพรวมใหญ่แต่ถ้าเป็นของ อ่า เฉพาะนิ้วเนี่ยมันคือว่าทางโน้มในเรื่องของความคิด ถ้าสมมุติว่าคนที่มีนิ้วยาวกว่ามืออยู่ประมาณสักหนึ่งเซนเนี่ยถือว่าเป็นคนที่คิดกับทำกำลังดี คำว่ากำลังดีคือเป็นคนคิดเป็นทำเป็นไม่ช้าไม่เร็วเกินไป แต่ถ้าคน วัดออกมาปุ๊บแปดต่อแปดล่ะ อันนี้คิดเร็วทำเร็วหรือบางทีทำไม่ค่อยได้คิดเท่าไหร่ เร็วไป คือไม่ชอบคิดไม่ค่อยชอบใช้สมองอะไรเป็นไง เขา อยากทำอะไรก็ทำ <laughs> ทำไปเลยไม่ต้องอะไรเงี้ยไม่ต้องคิดมาก ผิดผิดถูกถูกก็ว่ากันไปไม่ไม่ไม่ค่อยรอบคอบ แต่ถ้าถ้ายาวกว่าล่ะตรงนี้แปดแต่ตรงนี้เป็นสิบล่ะ ถ้ายาวกว่าถึงสองเซนเนี้ยถือว่าน้ำหนักจะมาทางความคิดเยอะละพวกนี้จะคิดเยอะ รายละเอียดเยอะ รอบคอบ ดี หรือไม่อ่าต้องมีคำว่าดีหรือไม่ด้วย <laughs> คือบางเรื่องเนี่ยมันดี ใช่ถ้าสมมติว่าคนนี้เป็นคนที่ทำงานที่มันต้องอยู่ในรายละเอียดเช่น ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลเป็นนักบัญชีเป็นนักวิเคราะห์เป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นอะไรที่มันต้องใช้ความคิดเยอะๆอยู่ในความรอบคอบต้องใช้สมาธิก็ดีถ้าคนนิ้วยาวกว่าเนาะ แต่ถ้าคน นิ้วยาวแล้วให้ไปทำงานที่มันต้องใช้ความเร็วต้องตัดสินใจบ่อยๆต้องอะไรเงี้ยก็ไม่ดีเพราะว่าจะช้าไป ข้อมูลจะเยอะไปรายละเอียดจะเยอะไป คนนิ้วยาวในงานฝีมือดีรายละเอียดดี สมาธิดี แต่ตัดสินใจช้า อ่าคำว่ายาวมันต้องประมาณทักเซนครึ่งขึ้นไป เซนครึ่งเซนครึ่งไปถึงสองเซนขึ้นไปถือว่านิ้วยาว อันนี้คือว่าในเรื่องของนิ้ว ตรงตำแหน่งหลังมือเนี่ยมันก็จะถ้าเราโยงไปกับคราวที่แล้วเราจะเห็นเรื่องของไอ้ ความ ความผิวอะความตึงผิวที่ผมบอกว่า คนศิลป์เนี่ยหลังมือจะเรียบคนนิ้วจะอิ่มปลายนิ้วจะเรียวขึ้นอย่างเงี้ย แต่ถ้าคนมือสี่เหลี่ยมเนี่ยส่วนใหญ่หลังมือจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่แต่มีเส้นมีเอ็นมีข้อ ผิวก็จะไม่ค่อยเรียบค่อยเนียนไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ นิ้วก็จะเป็นตรงๆ อย่างเงี้ย สังเกตนะพวกนี้เล็กๆน้อยๆ อ่ะเข้ามาในฝ่ามืออีกที จะเริ่มเข้ามาเรื่องของของเอ่อ เกี่ยวข้องกับเนินบ้างแล้ว นะ คืออย่างนี้ ในมือของเราเนี่ยมันจะมีเส้นหลักๆอยู่ประมาณสักสามเส้น เดี๋ยวนะเส้นชีวิต เส้นสมอง แล้วก็เส้นใจ อันนี้โดยธรรมชาติโดยทั่วไปแล้วคนเราก็จะมีประมาณนี้แต่มันก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่แบบมีอยู่เพียงสองเส้น มีเส้นชีวิตกับเส้นนี้ เรียกว่าลายมือขาด <coughs> ทีนี้มันจะมีความเขาเรียกว่าความความ ยังไงถึงจะเรียกว่าเนินในมือได้มาตรฐาน มาตรฐานแรกที่เราจะวัดกันก็คืออย่างนี้นะ ก็คือผมไล่จากเนินพฤหัสไป เนินพฤหัสเนี่ยตรงตำแหน่งนี้นะมันจะมีเส้นตัวนี้ก็เรียกว่าเส้นรัดข้อนิ้วนะ ทุกคนนะจะมีเส้นรัดข้อนิ้วเส้นรัดข้อนิ้วสวยๆก็ได้ก็ได้เปรียบเป็นคน ก็เรียกว่าสุขภาพดีประสาทสัมผัสดี บางคนเส้นรัดข้อนิ้วยุ่งๆสีไม่สดใสก็สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เครียด อ่ะ พื้นที่ที่ได้มาตรฐานนะ <coughs> คือเนินตรงตำแหน่งเนินพฤหัสเนี่ย ต้องไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ยี่สิบมิลลิเมตร สองเซนนะเป็นไง พอมาถึงเนินเสา พื้นที่จากความสูงเนี่ยนะจากผมเห็นลูกศรตัวนี้นะ มาถึงตำแหน่งเส้นใจเนี่ยต้องไม่น้อยกว่ายี่สิบห้า ยี่สิบห้ามิลลิเมตรหรือ สองจุดห้า เซน ตรงตำแหน่งนี้ต้องสามสิบนะสามสิบ สามสิบมิลลิเมตรหรือสามเซน ตรงนี้ก็เท่ากับเนินพฤหัสนะยี่สิบ นะครับ อันนี้คือความมาตรฐานนะคือถ้าได้ตามนี้ถือว่าได้มาตรฐาน ลองลองเช็คตัวเองก่อนก็ได้ ดูว่าได้ไหม กะด้วยสายตาก็ได้ตรงตำแหน่งนี้สองเซนตรงตำแหน่งนี้สองเซนครึ่งตรงตำแหน่งอาทิตย์นี่สามเซนตรงตำแหน่งพุธนี่ ได้ สองเซน คือคืออย่างนี้ที่ว่าได้มาตรฐานคืออย่างนี้นะความหมายมาตรฐานนี่ก็คือว่าถ้าสมมติเราดูมือคนอื่นปุ๊บ ถ้าโครงสร้างเขาได้มาตรฐานปุ๊บเนี่ยก็แสดงว่าโอเคละตอนนี้ ถ้ามีอย่างอื่นดีมาประกอบคือฐานฐานเดิมได้มาตรฐานดีละนะ นะ ทีนี้ถ้าเป็นลายมือขาดล่ะบวกไปตำแหน่งละห้าเซน บวกไปตำแหน่งละห้าเซน ตรงนี้ก็ต้องเป็นยี่สิบห้า ตรงนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ อ่าสามสิบอ่าตรงนี้ก็ต้องเป็นสามสิบห้า สามสิบห้าตรงนี้ก็ต้องเป็นยี่สิบห้า ครับ ก็คือเป็นพื้นที่ที่มันควรจะได้ประมาณนั้นอะไรที่มันมาตรฐานมันก็จะได้ตามมาตรฐาน สมมติว่าคน คนเนินอาทิตย์ไม่ได้สามสิบเนี่ยก็แสดงว่าความสำเร็จความเด่นดังความสำคัญ อาจจะได้ไม่เต็ม ได้ยาก ความหมายคืออย่างนั้น นะ <laughs> อ้าวแล้วถามว่าลงคนมือเล็กมือใหญ่มันจะเป็นยังไง เล็กใหญ่มันก็อยู่ประมาณนี้แหละอันนี้คือมาตรฐานถ้าใหญ่มากเขาก็ต้องมากกว่านั้น
อย่างคุณยอดเยอะ
คือจะเล็กยังไงก็ต้อง ไม่แน่นะบางคนมือใหญ่แต่ว่าเส้นเส้นใจไปอยู่สูง อ่าก็มีบางคนมือเล็กแต่ว่าเส้นใจลงมืออยู่ต่ำคำว่าต่ำเอาเอาเอาส้นมือเป็นเป็นเป็นฐานนะเอาส้นมือเป็นเป็นตัวกำหนด มีนะบางคนเนี่ย ตรงตำแหน่งไอ้เส้นเส้นใจเนี่ยมันยกสูงสูงเลย พื้นที่ตรงนี้ก็เลยเสียไปหมดก็คือได้ไม่เต็มได้ไม่ตามเป้าได้ไม่ตามเป้าหมาย อ่ะคลิปนี้ประมาณสิบนาทีเบรกก่อน